สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ <laughs> สวัสดีตอนสวยๆครับ สวยก็คือสายนั่นแหละครับ <laughs> พอดีว่าผมปลูกคะน้าไว้แปลงหนึ่งครับ กระตัดไปหน่อยนึงแล้วล่ะครับ ตัดไปพัดกินโอ้ อวบๆสวยๆครับ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิมาตัด เอาไปตลาดจักเล็กจักหน่อยครับ เอาไปเลาะขาย อัน กลางบ้านเนี่ยครับ <laughs> เป็นคะน้าที่บ่ได้ฉีดยาครับ บอกเลยว่าบ่ได้ฉีดยา แต่ก็ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยเคมีนี่แหละแต่ว่าฉีดยงฉีดยามาลงมาแรงอย่างนี้บ่ได้ฉีดครับ ผมยาฆ่าแมลงนี่ อันที่มันงามๆเขียวๆบางทีก็ใส่ปุ๋ยเคมีแหละกะ อันที่ใส่หลายก็คือ ขี้งัวครับ <laughs> เอาขี้งัวมาใส่ นี่ครับพี่น้องเบิ้ง นี่ครับ ต้นบวบๆจังซี่ครับ โอ้ย ผัด แซ่บเลยเด้ครับ เบิ้งนะครับ นี่ อัน มันเริ่มแก่แล้วครับ มันเริ่มเป็นดอกแล้ว <laughs> ก็เลย ต้องมาเก็บครับ ถ้าบ่เก็บเดี๋ยวมันเป็นดอกเหมือน มันก็สิอัน มันก็สิกินบ่แซ่บครับ เบิ่งเนี่ยครับอุ้ย นี่ครับ บวบบวบ ใหญ่ๆครับนี่ นี่ครับโอ้ยเอาไปพัดใส่ ผัดใส่อัน ใส่ปลาเค็มนะครับพี่น้องผัดใส่ปลาเค็มเป็นคะน้าปลาเค็มแล้วก็ ผัดใส่อัน อันอหย่างก็ครับ เอาผัดใส่อัน อี อีหยังอัน เครื่องในไก่ครับเครื่องในไก่ก็แซ่บครับ <laughs> มามื้อนี้ครับ ผ้าตัด คะน้าครับผม นี่ครับ เอามีดคมๆนี่ตัดครับ นี่ครับผม เห็นบ่ครับ มีแต่ต้นงามๆ นี่ครับ นี่ตั้งใจว่า ขายยังสี่ครับสิบบาทนี่ สิบบาทนี่ครับนี่นี่สิบบาทครับ <laughs> อวบๆใหญ่ๆยังสี่ละครับเอาไปเลยครับสามต้นนี่สิบบาทนี่สิบบาทนี่ก็พัดกิน โอ้ย อิ่มแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวตัดไปครับผม เบิ่งนะครับ ต้นอวบๆแบบนี้ครับ โอ้ เบิ่งครับ นี่ ตัวนี้เริ่มเป็นดอกแล้วครับ มันเต็มตะกร้าแล้วครับ <laughs> มันเต็มตะกร้าแล้วใส่ตะกร้าไม่ได้แล้ว เดี๋ยวผมสิว่างใส่อัน อันนี้ครับ วางใส่อัน กระสอบก่อนครับ โอ้ เบิ่งเนี่ยครับ นี่ครับ เบิ่งครับ <laughs> เบิ่งครับ มีแต่อันงามๆครับมีแต่อันอวบๆครับผม อ่ะวางไว้นี่ก่อน มื้อนี้ผมสิไล่ตัดไปเหมือนละครับ อันนี้แมงกินแน่ครับ แมงกินครับเพราะว่า บ่ได้นั่นเด้ครับ บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงครับก็เป็นจังซี่ล่ะ เพราะว่า เจ้าของ มักกินครับปลูกผักปลูกมีนี่ ถ้าเฮา ได้ยาฆ่าแมลงนี่ก็มันก็อันตรายครับ นี่ โอ้ได้การครับ นี่ครับผม วางไว้นี่ก่อน ทั้งนี้เป็นดอกแล้วครับ <laughs> ทั้งนี้เป็นดอกแล้ว นะครับ เอ้ย อันใดเป็นดอกแน่ อันใดที่มันเป็นดอกแก่แน่ที่มันกระตัดยากครับเพราะว่ามันแข็งแล้วอันตรงต้นต้นมันครับ แต่ว่า ต้นแบบนี้นี่เอ้ย เพิ่งครับนี่สิบบาทครับพี่น้อง <laughs> ผมว่างไว้ก่อน นี่ครับ ได้การบ่พี่น้องว่า นี่ครับ อึ๊บ พี่น้องเบิ่งหมองนี้ครับ <laughs> เป็นดอก เป็นดอกย่างสวยเลยครับ หมองนี้ครับ ตัดมันเพิ่นเป็นดอกนี่ละ เป็นดอกนี่บ่แม่นกินบ่ได้เด้อครับ ดอกนี่ก็กินได้คือกันครับผัดได้คือกันแซ่บคือกันครับ ผัดทั้งดอกยอดดอกนี่ครับ นี่ครับ โอ้ อันนี้ดอกสวยๆครับ นี่ <laughs> วางไว้ก่อนครับผม อืมสวย อันนี้อยู่ทั้งหนาครับนี่ <laughs> ผมมัน ปลูกเอาไว้พูดครับเมื่อกี้เนี่ยตัดมาในทั้งพุ่น อันนี้ก็อวบคือกันครับ เบิ่งนะครับ ทั้งอวบทั้งใหญ่ครับอุ้ยขาวขาวอวบอวบ <laughs> บ่ขาวไม่เห็นหรอกมันต้องเขียวไหมเนาะครับ <laughs> เบิ่งเนี่ยครับ เบิ่ง สิบบาท แต่ต้นใหญ่ๆยังสี่พี่น้อง พี่น้องว่า พอซื้อบ่ล่ะครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตัดไปก่อนครับผม ได้หลายแล้วครับ เดี๋ยวที่ตัดเอาตรงนี้จักหน่อยก็พอครับผม ชึบ ในการครับ นี่ ครับ <laughs> อ่ะพอเลยล่ะครับผม หลังจากที่ตัดไปแล้ว <laughs> บางเลยครับ <laughs> เหลืออยู่หน่อยเดียวครับ บ่หน่อยแล้ววะเดี๋ยวอันเดี๋ยวต่อที่เขาตัดนี่ครับ เดี๋ยวต่อที่เขาตัดนี่ มันก็สิปงยอดขึ้นมาอีกเด้อครับมันเขาให้น้ำให้ปุ๋ย เดี๋ยวเขาก็จะได้กินอีกรอบนึงครับผม นั่นครับ มองนี่ยางงามแล้วครับผมตัดไป ก็เหลือไว้กิน จักเล็กจักหน่อยครับเอาซ้ำนี่พอครับมื้อนี้ <laughs> อันนี้ก็เต็มกระตาแล้วครับอยู่มองนี่ก็กองบักใหญ่ครับผม เฮ้ยเบิ่งเนี่ยครับ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ครับ มีแต่มัด มีแต่ต้นงามๆครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ด นี่ครับ นี่ครับสิบบาท นี่แหละครับสิบบาทสามต้นครับสามต้นอวบๆงามๆนะครับแล้วก็ อันตัวนี้นี่เป็นเอาสี่ต้นเลยครับเป็นครับนี่เพราะว่ามันมีต้นหน่อยน้ำ นี่ครับ <laughs> งามบ่ครับพี่น้องวะ ผัดคะน้าปลาเค็มเอาไปผัดใส่อัน เครื่องในนะครับเครื่องในไก่เนี่ยโอ้ยผัดใส่ตับแน่ใส่กึนแน่หรือว่าบ้านผมห้องกึนว่าไตครับ ได้การขนาดเลยล่ะครับคะน้านี่ครับ อ่ะ วันนี้ครับอีสานสำมะปีมาแล้วมาร้อยครับ พามาเก็บคะน้าปลอดสารที่ปลูกไว้ครับ <laughs> รับรองว่าปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ครับ ขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเก็บก่อนครับเก็บก่อน <laughs>